สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะพิมจะมารีวิว Product นี้ให้ดูนะคะเป็นสเปรย์กันแดดนะคะชนิดน้ำไม่ใช่ครีมนะคะพิเศษมากๆเลยนะคะทางแบรนด์ส่งมาให้พิมทดลองใช้ถ้าอยากทราบว่าพิมมีความคิดเห็นยังไงบ้างติดตามชมได้เลยกันแดดยี่ห้อนี้นะคะของใหม่ Import มาจากแคนาดานะคะชื่อ Kinesis ขวดรูปทรงเก๋ไก่ไหมคะค่ะก็ทางแบรนด์นะคะส่งมาให้พิมทดลองใช้นะคะทั้ง2ไซส์นะคะเป็นไซส์ใหญ่ขนาด4ออนนะคะ120 ml แล้วก็ไซส์เล็กนะคะขนาด1ออนหรือ30 ml นะคะ Product อันนี้เนี่ยให้ดูรายละเอียดก่อนนะคะก็คือเขาบอกว่าเขาเป็นสินค้าที่ไม่ผสมน้ำมันนะคะแล้วก็ไม่ผสมสารกันบูดไม่ผสมน้ำหอมนะคะแล้วก็ยังสามารถป้องกันได้ทั้ง UVA UVB และที่สำคัญคือ กันพวกเหงื่อแล้วก็น้ำด้วยนะคะก็คือ เลิศในส่วนของมันเองตรงที่มันไม่ผสม สารกันบูดเพราะส่วนมากของที่ใช้แบบนี้มักจะผสมสารกันบูดนะคะสำหรับคนที่แพ้สารกันบูดแพ้ น้ำหอมอะไรพวกนี้ก็จะใช้ไม่ค่อยได้แต่อันนี้เนี่ยคือไม่มีทั้งคู่นะคะตัวพิมเองพิมเอาอันนี้ไปทดลองใช้ตอนที่ไปเที่ยวฮ่องกงนะคะต้องเจอแดดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้แล้วกลับมาก็รู้สึกว่าหน้าไม่ได้คล้ำลงแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็คือเรียกว่ามันกันแดดได้ตามที่เขาเคลมนะคะสำหรับรุ่นที่เขามีขายตอนนี้เฉพาะในเมืองไทยเนี่ยจะมีเฉพาะรุ่นที่เป็น SPF 30 เท่านั้นนะคะสำหรับเวลาที่ใช้เนี่ยถามว่าใช้อย่างไรในเมื่อมันเป็นสเปรย์น้ำแบบนี้นะคะเวลาที่พิมใช้เนี่ยถ้าเกิดพิมใช้บนใบหน้านะคะพิมก็ใช้วิธีสเปรย์ลงบนฝ่ามือตัวพิมเองพิมใช้4ปั๊มนะคะแล้วแต่ขนาดหน้าแล้วนะคะใครหน้าใหญ่หน้าเล็กเพิ่มลดจำนวนปั๊มกันเอาเองสเปรย์4ปั๊มปุ๊บแล้วก็เอามือค่อยๆแปะลงบนใบหน้าอย่างนี้นะคะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว ข้อดีมันก็คือว่ามันซึมง่ายแล้วก็เร็วกว่าเจ้า ครีมกันแดดหรือว่ามูสกันแดดหรือว่าอะไรอย่างนี้กันแดดทั้งหลายรุ่นต่างๆที่เคยใช้กันมานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่กลัวแดดมากๆพิมก็คือว่ามันดีตรงที่สำหรับหลังจากแต่งหน้าแล้วเนี่ยค่ะระหว่างวันถามว่าคุณจะฟาดกันแดดซ้ำไปได้ยังไงนะคะอันนี้แหละค่ะมันเพราะมันเป็นแบบน้ำสเปรย์ได้ก็คือหลับตาหน่อยนะคะแล้วก็สเปรย์แล้วก็ทิ้งให้เขาซึมลงไปนะคะก็คือเรียกว่า ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะคะวันที่เราสามารถเติมครีมกันแดดโดยที่ไม่ต้องล้างเครื่องสำอางออกได้นะคะอันนี้ สำหรับข้อด้อยอย่างเดียวนะคะที่พิมพ์เจอสำหรับผลิตภัณฑ์อันนี้ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีขายใน ร้านทั่วไปนะคะยังต้องซื้อกับทางเว็บไซต์ที่เขามาขายเพราะนั้นเดี๋ยวพิมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะที่ info box ข้างล่างถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูได้นะคะแต่ต้องขอบอกนิดนึงก่อนพิมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับอะไรแบรนด์นี้หรือว่ายอดขายรายได้หรือทั้งสิ้นนะคะแค่เอามารีวิวเพื่อให้เป็นประโยชน์เป็นข้อมูลกับ คนดูเท่านั้นนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ